นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ พากันตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนา พอเป็นเครื่องประดับปัญญา เพิ่มพูนบุญบารมีของพวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้เลื่อมใสในศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ได้พากันขวนขวยพยายาม สร้างแต่คุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน เพื่อจะรับผลรับประโยชน์อันจะนำความสุขมาให้แก่ซึ่งตนและปวงชนทั่วไป การฝึกฝนอบรมจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าจิตใจของคนเหล่านี้ มันมีอำนาจ มันเป็นใหญ่ แก่ร่างกายควบคุมร่างกาย ของบุคคลอยู่ใต้อำนาจ ให้ทำไปตามอำนาจของกระแสกิเลสทั้งหลาย จิตใจของคนเหล่านี้ มันสั่งสมหมักหมมกิเลสความโลภในความโกรธความหลง ไม่แล้วนมนาน หลายภพหลายชาติ ที่เราสะสมเอาไว้อยู่ เราไม่ชำระสะสาง ไม่แก้ไขไม่ปลดเปลื้องลดละออกไปจากใจของเรา ใจของเราก็ยังเกาะเกี่ยวพัวพันฟันเฟืออยู่กับเรื่องเหล่านี้ ทุกคนก็เป็นไปอย่างนี้เอง แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ต้องใจอ่อนแอท้อแท้ต่อการประพฤติปฏิบัติ เพื่อฝึกหัดขัดเกลากิเลสจากดวงใจของตน ด้วยกันทุกท่านทุกคน เมื่อหากเรามีความขยันหมั่นเพียร จิตใจกล้าหาญยืนยัดมั่นคง ไม่อ่อนแอท้อแท้ต่อการประพฤติปฏิบัติของตนแล้ว ก็จะทำให้ตนเองนั้นสามารถ ร่วงรู้และเข้าใจในหน้าตาของกิเลสคือความโลภะทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา และความโกรธเกลียดเคียดแค้นก็ดีความที่ไม่พอใจก็ดี ก็จะอย่างรู้ให้เห็นเข้าใจในเรื่องอย่างนี้ได้ เพราะอะไร เพราะบุคคลมีความเพียรอยู่นั่นเอง มีความพยายามอยู่นั่นเอง เหมือนบุคคลจะทำการงานอะไร ทางภายนอกก็เหมือนกัน อันบุคคลที่มีความเพียรอยู่ทำจิตการงานเหล่านั้นก็จะสำเร็จไปตามเป้าหมายได้ก็เพราะความเพียร ก็เพราะดูแล้วว่างานจะยาก แค่ไหนและใหญ่โตแค่ไหนก็ดี มนุษย์ที่มีความเพียรอยู่ก็จะพากันสร้างสรรค์ปรับปรุงพัฒนา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ให้สำเร็จได้ นี่เป็นด้านวัตถุ ก็อาศัยซึ่งความพยายามต้องมีฉันทะความพอใจในงานของตน และมีความเพียรของตนเป็นเครื่องประกอบมีสติปัญญา พิจารณา ถูกหรือผิด มีเหตุมีผลอย่างไร แก้ไขปรับปรุงอย่างไรก็สามารถ พัฒนาสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ รับประโยชน์คือความสุขเกิดขึ้น ชั้นใดก็ดีจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าหากจิตใจของพวกเรานั้นมีโลภะมีความดิ้นรนมีกระเสือกกระสน มีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น เราก็ควรที่จะดูได้ว่าระยะนั้น ความโลภะครอบงำจิตใจของตน ก่อนโลภะนั้นจะเกิดขึ้นมาครอบงำจิตใจมาด้วยวิธีไหน มาด้วยอาการอย่างไรมาแบบไหน เล่ห์เหลี่ยมของกิเลสมาอย่างไร ต้นเหตุของมันเกิดขึ้นมาแต่ที่ไหน มันจึงเป็นอย่างนี้ มันจึงมาตั้งอยู่อย่างนี้ นี่เราควรที่จะสังเกตให้ด้วยตนเองยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็สังเกตเอาเองไม่มีใครอื่นจะสังเกตให้เราดูได้ บุคคลที่มีความพิจารณาและมีความสังเกตพินิจพิจารณาอยู่นั่นเองเรียกว่าบุคคลมีความเพียร เพื่อจะหาวิธีละกิเลสคือความโลภะความดิ้นรนของจิตใจนั้น เพื่อจะให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเนี่ยก็จะลดละออกไป ให้กิเลสลดน้อยถอยออกจากจิตใจของตน แท้ที่จริงแล้ว พวกเราท่านทั้งหลาย เราก็พูดแต่เรื่องละ กิเลสออกไป แต่แท้ที่จริงนั้นก็มาสอนใจของพวกเรา ให้รู้โทษถึงเรื่องโลภะ ที่มันดิ้นรนกระเสือกกระสนวุ่นวายอยู่ บางคนนั้นคิดมากคิดจนเป็นโรคประสาทจนเหี่ยวจนแห้ง จนไม่ดื่มน้ำไม่รับประทานอาหารนอนไม่หลับก็เพราะความโลภะนั่นเอง ความดิ้นรนนั่นเอง ก็ไม่ได้มีความผาสุกอะไรมีแต่ความทุกข์เป็นผล แต่เมื่อไหร่แล้วจิตใจของพวกเราจะรู้ โทษของความโลภะนั้น ความโลภะนี้มันอยากเป็นเจ้าโลก อะไรมันก็ไม่เพียงไม่พออะไรมันก็ไม่เต็ม อะไรมันก็ไม่อิ่ม นี่แหละเป็นเรื่องที่พอเกิดแห่งกองทุกข์เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะเราไม่มีสติปัญญารู้ดีรู้ชอบ รู้ถึงแก่นแท้ของเขา เราก็ละไม่ได้เพราะไม่รู้ต้นเหตุของเขาเกิดขึ้นมาจากที่ไหน มันก็ละไม่ได้ละออกไปไม่ได้ เพียงพูดแต่เฉยๆละได้ละได้หรือว่าทำใจให้ว่างทำใจให้เหินห่าง ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวมันพูดได้เฉยๆ แต่ปากเฉยๆแต่จิตใจนั้น การละกิเลสมันเป็นของที่ละยาก ต้องเข้าใจต้องรู้ เหตุรู้ผลเสียก่อนจึงจะปล่อยจะวางจะละทิ้งได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ โทสะก็ดีความโกรธเกลียดเคียดแค้นอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรอยู่ในจิตใจก็ดีความรุ่มร้อนอยู่ภายในใจ แผดเผาจิตใจของพวกเราอยู่นั้น ก็อาศัยซึ่งความโกรธโทสะพยาบาทนี่เอง ความรุ่มร้อนความโศกเศร้าโศกาดูลจิตใจเหี่ยวแห้ง จิตใจขุ่นมัว จิตใจที่มีความเดือดร้อนเหมือนกับน้ำที่ต้ม กำลังเดือดพานอยู่ จิตใจจะมีความทุกข์อย่างนั้นจิตใจบุคคลที่มีความโกรธ โทสะพยาบาทเกิดขึ้นอยู่ในภายในใจ ใจจะสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเลยทีเดียว มันก็จะออกมาทางปาก พูดทางปากบ่นพึมพึมพำพำได้ ว่าไม่มีความสบายหงุดหงิด มันก็ออกมาทางรูปร่างกายแสดงอาการอย่างนั้นอย่างนี้ดูหน้าดูตาดูผิวพรรณก็ดี มันแสดงให้เห็นกระทันหันเกิดขึ้นคนที่มีความโกรธโทสะพยาบาทจะเป็นอย่างนั้น ถ้าพวกเราพากันเป็นนักสังเกตก็จะรู้ว่ามันมีโทษเกิดขึ้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้นความไม่สบายความขุ่นมัวเศร้าหมองของจิตใจ เราสังเกตดูดีๆก็จะเข้าใจเห็นชัดเจนขึ้นมาด้วยตนเองว่ามันมีทุกข์ เนี่ยมันตรอมใจเหี่ยวแห้งใจอย่างนั้นได้ ถ้าหากเรารู้เราเข้าใจ จิตจึงจะละจะปล่อยจะวางของเขาเอง ตราบใดที่เรายังไม่รู้นี่เอง เราก็ละไม่ได้ พวกเราเป็นนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา เป็นนักเจริญเมตตาภาวนาแสวงหาทางพ้นทุกข์ ก็ต้องมาอาศัยแสวงหาการดู เรื่องกิเลส หาวิธีละกิเลส ถ้าเราละกิเลสไม่ได้ไม่หมดไม่สิ้นไปเราก็ไม่พ้นทุกข์อยู่ดีๆ เราก็ต้องมาเกิดอีกอยู่ดีๆนั่นแหละ เป็นเรื่องอย่างนี้ ถ้าเราเกิดขึ้นมาอีกแล้วเราก็ต้องมาเดือดร้อนอีกมาทุกข์อีกมาโศกเศร้าโศกาดูลอีก มาเครียดมาแค้นอีกอยู่อย่างนี้แหละ มาอิจฉาพยาบาทต่อซึ่งกันและกันอยู่ในโลกนี้ ถ้าพวกเราดูแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่ในโลกนี้ บุคคลที่รู้ท่านก็จะละได้บุคคลที่ไม่รู้ก็ย่อมละไม่ได้ บุคคลที่ไม่มีสติปัญญา ก็เป็นธรรมดา สติปัญญาของคนมันเลื่อมล้ำต่ำสูงไม่สม่ำเสมอกัน ถ้าพวกเราพิจารณาเข้าใจอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของสติปัญญาของใครของมัน จะอ้วนจะผอมจะสูงต่ำดำขาวก็ดีจะเฒ่าจะแก่จะหนุ่มก็ดีแล้วแต่สติปัญญาของใครจะว่องไวและเฉลียวฉลาดเท่านั้นในการเจริญเมตตาภาวนา หาวิธีละกิเลสออกจากใจ อันบุคคลฉลาด เขาก็มีความสามารถที่จะลดละได้เพราะเขารู้ในสิ่งนั้นชัดเจน บุคคลไม่ฉลาดก็ไม่รู้ ก็ย่อมมืดมนอนธการไม่รู้จะ แก้ไขวิธีไหนปลดเปลื้องวิธีใด พวกเราก็เคยได้ยินได้ฟังบุคคลที่โง่คนที่ไม่ฉลาด เมื่อเขาเกิดความเดือดร้อนมีความทุกข์เกิดขึ้น ประสบในสิ่งที่ไม่สมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้น เขาย่อนมีความทุกข์เหี่ยวแห้งใจมีความโกรธความเกลียดเครียดแค้น นั่งโศกเศร้าโศกาดูลอยู่ร้องห่มร้องไห้อยู่ทุกข์ยากลำบาก นี่เห็นชัดเจนอย่างนั้นเพราะอะไรเขาจึงเป็นอย่างนั้น เพราะเขาขาดสติปัญญาเขายังโง่เขาเบาปัญญาอยู่ ก็หาวิธีละไม่ได้จึงได้นั่งโศกเศร้าโศกาดูลขุ่นมัวเศร้าหมองจิตใจอับอั้นตันใจ หนักไปหมดเลยทีเดียว เราก็จะเห็นอย่างนั้นเขาโกรธเขาเกลียดกันอยู่ทุกวันนี้ เขาอิจฉาพยาบาทกันอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ควรที่จะดูให้ดีๆถ้าพวกนี้กำลังแบกกำลังหามของหนัก กำลังมีความทุกข์จะเกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้น แต่ตนเองบุคคลเหล่านั้นก็ไม่รู้ ว่ามันจะมีความทุกข์อะไร จนมันมีความทุกข์บอบช้ำจริงๆเศร้าโศกโศกาอาดูรจริงๆจึงจะรู้ว่ามันเป็นทุกข์ เกิดขึ้น มีสติปัญญาบ้างจะพอมองเห็นได้ แต่เผลอๆก็หลงลืมไปอีกไม่รู้ นี่สติปัญญาของเรายังไม่แก่กล้า มันก็จะเป็นเช่นนั้นในการปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราท่านทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัตินี้มันเป็นของที่ ละเอียดอ่อนเป็นของค่อยๆทำ ค่อยๆพิจารณาค่อยๆไตร่ตรองใคร่ครวญ อะไรเกิดขึ้นมาก็พยายามที่จะดูสิ่งนั้นให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัด คำว่าอะไรเกิดขึ้นมานั้นก็คืออารมณ์เกิดขึ้นภายในจิตของพวกเรานั่นเอง เราจะได้ดูอารมณ์นั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นราคะเป็นโลภะไหม มันเกิดขึ้นจากจิตใจของตน หรือมันเป็นโทสะพยาบาทไหม เราก็จะดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ถ้ามาเป็นโมหะมันก็มีดีๆอยู่นั่นเองเพราะว่า มันปรุงมันแต่งมีอารมณ์เกิดขึ้นก็เพราะมีโมหะนั่นเองคือไม่เข้าใจคือหลง มันจึงปรุงจึงแต่ง คนมันต้องหลงเสียก่อน พอมันหลงมืดมนอนธการมันจึงปรุงจึงแต่งข้อนี้เราควรที่จะพิจารณาดูให้ดี เมื่อเราหลงอะไรก็ดีมันต้องปรุงต้องแต่งมันต้องจินตนาการ ไตร่ตรองใคร่ครวญอยู่อย่างนั้น นี่เมื่อหลงอะไร เขาหลงอะไรอยู่ในโลกนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเขาหลงแล้วเขาต้อง มีความทุกข์ความโศกเศร้าโศกาอาดูร เพราะเขาหลงงมงายมืดมนอนธการไม่มีทางจะไป หลงใจ ก็ทำให้ใจทุกข์โศกเศร้าโศกาอาดูร บางคนเขาจึงทำลายชีวิตของตนด้วย การผูกคอตายบ้าง การยิงตนเองตายบ้าง กระโดดตึกกระโดดน้ำตายจำพวกทั้งหลายเหล่านี้ ฆ่าตนเองตายก็เพราะมันมืดมันหลงมันไม่เข้าใจ ปัญญามันไม่เปิดขึ้นมาเลยมีแต่ความมืด มิดปิดบังปัญญาไม่ฉายแสงออกมา ให้เห็นคุณค่าของชีวิตเลย เมื่อมันไม่เห็นมันจึงทำลาย ชีวิตของตนให้เสียเปล่าประโยชน์เกิดขึ้นมาได้ นี่ก็เรียกว่าความหลงความมืด มันก็มีอยู่ประจำโลกนี่แหละความหลงความมืด พวกเราก็ควรที่จะพิจารณา เมื่อเราหลงขึ้นมาก็ดีเรามืดขึ้นมา เราอย่าไปโศกเศร้าโศกาอาดูรอะไรเมื่อมันหลงขึ้นมามันมืดขึ้นมาก็ดี เราควรที่จะพินิจพิจารณายืนพิจารณาเดินพิจารณานั่งพิจารณา นอนไตร่ตรองใคร่ครวญพินิจพิจารณาดู รากเหง้าข้อมูลต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาจากไหนทำให้ตนเองมัวเมา ลุ่มหลงมืดมนอนธการอยู่นี้แล้วก็ดูต้นเหตุของมัน เมื่อรู้ต้นเหตุแล้วแล้วก็จะได้เข้าใจหาวิธียับยั้งชั่งใจของเราและแก้ไข เนี่ยเราไปที่ไหนมาที่ไหนก็ดีเราก็แก้ไขกันไปเรื่อยๆเพื่อจะรู้จะเข้าใจ เมื่อเรารู้เราเข้าใจต้นเหตุแล้วเราก็ต้องมองที่ต้นเหตุเข้าใจได้ เมื่อมองต้นเหตุเข้าใจได้เราจะละจะปล่อยจะวางก็ดี ก็อาศัยซึ่งต้นเหตุนั่นเองก็ดับที่ต้นเหตุ ถ้าเราดับที่ต้นเหตุปล่อยวางที่ต้นเหตุได้ทุกอย่าง เราก็จะ แก้ไขตนเองได้ เหตุฉะนั้น ถ้าพวกเราเห็น โลภะโทสะเป็นอสรพิษ เหมือนกับงูที่มีพิษ หรือกับเหมือนของสกปรก หรือก็เหมือนเหล็กมันแดงๆที่เผาไฟอยู่ ถ้าเราไปแตะต้องไปจับไฟมันก็ไหม้มันก็แผดเผามือของเราให้เจ็บปวดและทมทุกข์อยู่ ฉันใดก็ดีกิเลสก็เหมือนกัน เมื่อมันเกิดขึ้นมาในจิตใจของพวกเรานั้น มันก็แผดเผาจิตใจของพวกเรา ควบคุมจิตใจให้โศกเศร้าโศกาอาดูรเกิดขึ้น นี่เขามีอำนาจควบคุมอย่างนั้น ท่านจึงเรียกว่าราคะคินาไฟคือราคะ ไฟมันไหม้หัวใจ ของพวกเรา เราก็ควรที่จะรู้โทสะคินาไฟคือโทสะ โทสะความโกรธเกลียดเครียดแค้นมันก็ไหม้มันก็แผดเผาจิตใจของบุคคลให้เหี่ยวแห้ง ลงไป ท่านจึงพินิจพิจารณาเพื่อจะให้เข้าใจโมหคินาก็เพราะเราหลงนี่เอง ไฟสองกองนั้นมันจึงไหม้ตลอด เหตุฉะนั้นท่านจึงเปรียบเทียบเหมือนกับเหล็กที่เผาไฟแดงๆเราก็เลยไปจับอยู่ เราไปจับอยู่มันก็ไหม้เราอยู่นั่นเอง นะมีความทุกข์ปางตายอยู่นั่นเอง นี่เป็นเรื่องอย่างนี้ ถ้าหากเมื่อไรเราจะรู้โทษเหล็กที่มันแดงๆนั้นไปจับ แล้วมันไหม้มือเรา ไหม้มือเราแล้วเราก็จะไม่จับอีก ฉันใดก็ดีโลภะโทสะก็เหมือนกัน ถ้าหากเรารู้เหตุรู้ผลของเขา เราก็พยายามที่จะแก้ไข ให้มีความภาคความเพียรจะได้ลดละออกไป นั่นคือไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ยึดไม่เหนี่ยวนั่นเอง มันก็จะค่อยเบาบางลงไปและจนถึงที่สุดเหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย ถ้าหากรู้หากเข้าใจแล้วว่ากิเลสตัณหานั้นมีโทษมีทุกข์ถึงขนาดนั้น ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเหล็กก็เหมือนกัน เหล็กมันเคยเผาไฟแดงๆแล้ว แต่บัดนี้มันไปติดกับมูดกับคูด ติดกับของสกปรกอันเหม็นสาบเหม็นคาว เราก็ไม่อยากไปแตะต้องไปจับเหล็กนั้นเพราะมันสกปรก มันเหม็น มันสาบมันคาว ฉันใดก็ดีบุคคลที่รู้ซึ่งราคะโทสะ เหมือนของสกปรกโสโครก ของที่มีพิษมีภัยเหมือนกับอสรพิษ เช่นงูพิษก็ดี ถ้าหากเรารู้แล้วเราก็ไม่ต้องไปจับเขางูพิษ ไม่งูนั้นมันกัดเรา ฉันใดก็ดีพวกเราท่านทั้งหลายบุคคลที่รู้โทษของราคะโทสะ ก็เหมือนฉันนั้นเหมือนกัน ถือว่าเหมือนอสรพิษ ทำไมมันจึงมีพิษมีภัยเราก็สังเกตเข้าไปพิจารณาเข้าไปดูที่ใจของเราดูสิ ถ้าเมื่อมันมีราคะแผดเผาจิตใจของเขา เล่าร้อนเกิดขึ้นจึงทุบตีฆ่าฟันรันแทง เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้มันแผดเผาอย่างนั้น มันทำให้เดือดร้อนถึงอย่างนั้นโทสะที่นาจึงทุบจึงตีโกรธเกลียดเคียดแค้นกัน นี่มันไหม้อย่างนี้เองไฟมันไหม้อย่างนี้ แล้วเรา พยายามที่จะหาวิธีแก้ไข คำว่าแก้ไขก็ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรจะแก้ไขมันหรอกมันเป็นสภาวะของมัน อยู่ตามโลกนี่เอง โลกนี้มันก็อยู่อย่างนี้ มันไม่หมดไปหรอก มันไม่หมดไปไหน คนหนึ่งละความโลภโลภะราคะได้ ละโทสะ พยาบาทได้ มันก็อยู่สบายคนนั้นคนที่ละไม่ได้สิบัดนี้ คนที่ไม่มีสติปัญญาละไม่ได้ มันก็เก็บสะสมหมักหมมไว้ในใจอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่หมด มันก็เกิดทุกข์เป็นผลแก่บุคคลเหล่านั้นอยู่เช่นเดิม เกิดมาชาติใดภพใดมันก็ขนออกไป ทำไมมันจึงขนออกไปได้มันจึงแบกจึงหามออกไปได้ ความโลภความโกรธ มันก็อยู่ที่ใจของพวกเรานั่นสิมันไม่มีอยู่ที่อื่น มันก็เลยขนไปตามภพชาติใดมันก็เอาไปด้วย นางบุคคลเคยโกรธเคยเกลียดในชาตินี้ไปชาติหน้าถ้าไม่ละชาตินี้ชาติหน้ามันจะโกรธจะเกลียดอีกเหมือนกัน บุคคลใดมีโลภะมาก จะเอาอะไรทุกอย่างหมดทั้งโลกในเป็นของตน มันโลภะตั้งแต่เล็กจนถึงเฒ่าถึงแก่จนมันตายไป ตายไปแล้วความโลภโลภะมันก็ยังเต็มหัวใจของบุคคลนั้นอยู่เต็มจิตวิญญาณอยู่ไปเกิดใหม่มันก็เก็บไปโลภะอีกนั่นนะ โลภโลภะอย่างนั้นแหละก็ดูสิเขาเป็นโจรเป็นขโมย เอาไปขังไว้ในเรือนจำแล้วปล่อยออกมามันก็ไปขโมยอีกอยู่นั่น คนกินแคปกินเฮโรอีนก็เหมือนกัน ก็เป็นอย่างนั้นเอามารักษาแล้ว พอปล่อยออกจากคุกไปมันก็กินอีกอยู่อย่างนั้นเพราะมันยังไม่เข้าใจมันมืดมนอนธการ นี่แหละพวกเราทั้งหลายกิเลสมันเป็นอย่างนี้ เราละมันไม่ได้หมดมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะเราไม่เข้าใจแจ่มแจ้งชัดสลัดออกจากจิตใจไม่หมด นี่ว่าชำระละล้างไม่หมด เมื่อมันไม่หมดก็ติดไปสิมันก็ติดจิตวิญญาณของเราไปในภพใหม่ มันก็ไปสั่งสมในภพใหม่อีก มันก็ยังมีอีกอย่างนั่นแหละถ้าไม่ละในชาตินี้ชาติหน้ามันก็จะมีอีก มีอย่างเดิม ถ้าเหมือนสองสกปรกที่ติดผ้านั่นแหละ ถ้าเราซักไม่หมด ไม่สะอาด ผ้าขาวก็ดี ผ้าสีต่างๆก็ดีถ้าเราซักไม่สะอาดมันมีความสกปรกติดอยู่ เมื่อเราเอาไปนุ่งอีกมันก็สกปรกอีกอยู่นั่นเองเพราะมันสกปรกอยู่แล้วมันซักไม่สะอาด ฉันใดก็ดีการซักฟอกจิตใจก็ดีก็เหมือนกับซักผ้าเมื่อซักผ้าไม่สะอาดผ้าก็ไม่บริสุทธิ์ เมื่อจิตใจของพวกเราละกิเลสไม่หมดจิตใจก็ยังไม่บริสุทธิ์ เพราะฉันนั่นเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามพวกเราไม่ต้องหวั่นไหว แค่พวกเราเป็นนักปฏิบัติ เราค่อยๆทำไปอย่าใจร้อน เมื่อเราจะนั่งทำสมาธิก็อย่าใจร้อน พยายามใช้สติสัมปชัญญะพินิจพิจารณาดู หน้าตาของกิเลสได้ ยืนเดินนั่งนอน ไม่ต้องทำใจร้อนอะไร กิเลสมันควบคุมให้เราเล่าร้อนอยู่แค่ไหนก็ตาม เราพยายามที่จะใช้สติปัญญาพินิจพิจารณา ให้เห็นชัดแจ้งชัดเจนแล้วจึงเสียสละละได้ ถ้าเรารู้ถึงที่สุดของเขา กิเลสนั้นเราจึงจะละได้ถ้าไม่รู้ถึงที่สุดความเกิดของมัน เราก็ละไม่ได้มันไม่ละไม่ได้มันก็ติดจิตใจของเราไปอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเราก็สามารถที่จะชำระ ให้มันเบาบางลงไปได้ เหมือนกับเราซักผ้า ให้เราซักไม่สะอาดเต็มที่ มันก็ยังมีขาวสะอาดขึ้นมาบ้าง มันสามารถนุ่งได้ ถ้าหากเราตาดีเรามีเคมีต่างๆเราสร้างขึ้นมาแก้ไข มาซักมาฟอกก็ให้มันสะอาดหมดจดขึ้นไปเรื่อยๆก็เหมือนกัน ก็มีความสบายเกิดขึ้น จิตใจก็เหมือนกัน ถ้าหากพวกเรานั้นพยายามชำระอยู่ มันก็สบายขึ้นไปเรื่อยๆเบาขึ้นไปเรื่อยๆมันวางมันว่างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ติดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง มันจะเป็นคนที่เบา ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนมันเบา แม้มือถือของอยู่นิดๆหน่อยๆมันก็เบาหมดทั้งตัวไม่ก็เบากายมันก็เบาจิตนั่นเอง จิตที่ฉลาด เขารู้จักเจริญภาวนา เขารู้จักวิธีแก้ไข ปลดเปลื้องด้วยตนเองทุกข์เกิดขึ้นเขาก็แก้ไข สุขเกิดขึ้นเขาก็พิจารณาให้เข้าใจ ก็เรื่องอย่างนี้แหละพวกเราจะปฏิบัติกันอยู่เดี๋ยวนี้ เราต้องมาดูตรงนี้ดูจุดนี้ดูที่ใจของเรานี่แหละ กิเลสมันนอนอยู่ที่ในใจของเราเราจะไปดูที่อื่นได้ยังไง มันนอนอยู่ในจิตตสันดานของพวกเรานี่มาหลายภพหลายชาติแล้วมันสั่งสมเอาไว้ เราละมันไม่ออกไปหมด มันก็เลยมาหมักหมมสะสมอยู่ในดวงใจของพวกเรา วันนี้เราก็ใช้สติปัญญาหาวิธี เสียสละละออกไปทำความสะอาด ก็คือให้ ละกิเลสนั่นเอง กิเลสมันเป็นของสกปรก ของทำให้เกิดทุกข์ แต่เราก็ใช้มันเป็นประโยชน์ได้กิเลส มันทำให้เราทุกข์นั่นเองเราจึงจะมีสุขจึงแสวงหาทางความสุข ถ้าไม่มีทุกข์เราก็ไม่อยากหนีทุกข์สิเราไม่ต้องมาแสวงหาสุขอะไรถ้ามันไม่มีทุกข์มันก็หมดเรื่องกัน แต่นี่มันมีทุกข์ ยังมีทุกข์เราก็ต้องหาวิธี แก้ไขหาวิธีลดละออกไป จากจิตใจของพวกเราเรื่องความทุกข์ เหมือนโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดในร่างกายเนี่ยเราก็ต้องกินอยู่กินยาหาวิธีขับพิษภัยทั้งหลายนั้นออกไป เพื่อร่างกายจะได้หายป่วยหายไข้ร่างกายก็จะสบายขึ้นมา ชั้นใดก็ดีพวกเราใช้สติปัญญา ดูจิตใจของพวกเราที่มีกิเลสฝังอยู่นี่เอง เราก็เหมือนกัน เราต้องหาวิธีแก้ไขขุดคุ้ยเขี่ยออกไปชำระละล้างออกไปถอดถอนออกไป แก้ไขออกไปด้วยตนเองไม่มีใครอื่นที่จะทำให้เราได้ เราก็ต้องทำเอง แก้ไขเองปลดเปลื้องเองมันจึงจะเข้าใจชัดเจนว่าเราละอะไรได้บ้าง เรามีความสุขอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง มันก็จะเข้าใจของมันเองเหตุฉะนั้น พวกท่านทั้งหลายที่เป็นพระภิกษุสามเณรก็ดีและอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วควรใช้สติปัญญาพินิจพิจารณากิเลสที่อยู่ในจิตใจของพวกเรา โลภะโทสะทั้งหลายที่มันอยู่ในใจเราต้องหาอุบายแก้ไขได้ด้วยตนเองค่อยเป็นค่อยไปพิจารณาไปเรื่อยๆก็จะลดละให้เบาบางลงไปได้ถึงที่สุดจะมีความสุขความสบายเป็นบุคคลที่ไปมาเบาสบายเกิดขึ้น ตามกำลังความสามารถที่เราปฏิบัติได้ก็ขอยุติการบรรยายธรรม เรื่องการ ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรมจิตใจของพวกเรา ให้รู้ซึ่งหน้าตาของกิเลสเพียงแค่นี้เอวังก็ไม่ด้วยประการฉนี้ แต่นี้ต่อไปก็ขอให้ทุกท่าน ใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาดูจิตของตนให้สงบนิ่งอยู่กับตนและพิจารณาดู